ครั้งก่อนที่เล่าค้างไว้ว่าหลีเย่เมื่อคราก่อนถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกันเพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่เขาจะออกรบ ได้กล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการปกครอง แต่ข้าทนดูผู้คนทุกข์ทรมานไม่ได้ นี่คือบัญชา ให้ล้างบางทั้งแผ่นดิน และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลีเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ถูกสลักไว้แล้วเช่นกัน